สวัสดี FC ก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
เอาวันเนี้ยโอ๊ตรู้ไหมวันเนี้ยแม่ไม่อยู่อ่ะ
แม่ไปไหนครับ
แม่รัตนาไม่อยู่อ่ะหนีเที่ยวอ่ะสิ
ฮะแม่หนีเที่ยว
ไปหนีเที่ยวอาจารย์หมอบอกไม่ต้องไปไม่ต้องไปโอ้โหเตรียมเสื้อผ้ากระโดดขึ้นรถเลยอ่ะทำไมเองไม่ไปกับแม่อ่ะไปดูแลแม่ล่ะ
อ่า โอ้ ผม
เองไปอยู่ไหนเนี่ย
ไปซักผ้าอยู่ครับไปซักผ้าซักผ้าอยู่ซักผ้าอยู่ครับ
โอ้โห แม่หนีเองไปเนี่ยไปหนีเที่ยวอาจารย์หมอเนี่ย
หนีเที่ยวสองคน
หนีเที่ยวสองคน
ทำยังไงล่ะครับป้า
ทำยังไงหนีขึ้นรถไปเลยป้าวิ่งไปจับไม่ทันประตูปิดเลยอ่ะทำยังไงอ่ะ
ป้า
แล้วเองยังไงไม่ดูแลแม่ให้ดีเฮ้อโอ๊ต
แล้วแม่เขาเอาเป๋าตังค์ไปด้วยไหมครับ
เอาเป๋าตังค์ไปด้วย
อ๋อ
นี่กระเป๋าเสื้อผ้าอีกหนึ่งใบกระเป๋าเสื้อผ้าไม่รู้
จะพาอีก
ไม่รู้ว่า หนีไปยังไงจะไปอยู่กับใครแต่รู้ว่าไปขึ้นไปอาจารย์หมอบนรถน่ะ
อาจารย์หมอมันรถ
แล้วไปเองไม่ดูแลแม่
ตายอาจารย์หมอพ่อแม่ข่มขืนป่ะเนี่ย
โอ้ยตายไม่รู้จะกลับมาหรือเปล่าเนี่ย
ป้าทำไงเนี่ยป้าทำไงเนี่ยแม่ไป
มีกระเป๋าเดินทางด้วยไม่น่าจะกลับ
อ่า
โอ๊ตเอ้ยไม่ได้เจอหน้าแม่งหลายวันแน่เลยเพราะเอากระเป๋าเดินทางไปเนี่ย
แม่เจอหน้าแม่แล้ว ตายแน่เลยตายแน่เลยป้า
ตอนนี้โอ๊ตไปอยู่บ้านอาจารย์หมอรู้สึกเป็นยังไงบ้างลูก
อ๋ออยู่บ้านอาจารย์หมอก็รู้สึกดีครับผมดีแล้วก็
ดีไหม แล้วโอ๊ตมารักษาเกี่ยวอะไรมาอยู่บ้านอาจารย์หมอเนี่ย
มารักษาเกี่ยวกับ ทาง
เกี่ยวอะไร
ก็ อยู่บ้านก็โดนขู่ทำร้าย
โดนใครนะ
โดนขู่ทำร้ายโดนปองร้ายที่บ้าน
โดนปองร้ายเอาปองร้ายเรื่องอะไร
เรื่องเกี่ยวกับรัฐบาล
เด้อ
เกี่ยวกับรัฐบาลแล้วก็สติไม่ค่อยดี
ไม่คนที่ทำร้ายเราสติไม่ดีเหรอหรือไง
โดนขู่วางระเบิดเขาระเบิดมาให้ที่บ้าน
โอ้ขู่วางระเบิดด้วย
ครับผม
โอ้โห
ที่ทาง
ไม่ใช่
เมืองทอง
เรื่องเล็กๆนะเนี่ยขู่วางระเบิดเนี่ย
ก็ อยู่บ้านจนรัฐบาลขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้
อืม อืม
ก็เปลี่ยนมารัฐบาลเป็น ประวิตรเป็น
อืม
ประวิตรเป็นประวิตรเป็นประวิตรจันประวิตรของ
อืม อืมอืมไม่เอาไม่ต้องไปพูดเรื่องการเมืองเขาเราก็เอาเรื่อง
ครับ
สัพเพเหระไป
แล้ว ป้าแล้วแม่เขาไปไหนเนี่ยป้า
เนี่ยก็เองอ่ะไม่ยอมดูแลแม่
อ่า
ป้าบอกแล้วว่าให้ดูแลแม่ให้ดี
เดี๋ยว
แม่ยังทำความผิดอยู่เมื่อวาน
<laughs>
อุจจาระไม่บอกอยู่เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเรี่ยราดอยู่เนี่ยแล้วเองไม่ดูแลแม่ไปอยู่ไหนเนี่ย
ก็ไปซักผ้าไปซักผ้าครับผมไปซักผ้า
ป้าไปซื้อของกลับมาเนี่ยป้าบอก ดูแลแม่ดีนะเดี๋ยวป้าจะไปซื้อของก่อนเองดูแลแม่ยังไงเนี่ยอาจารย์โอ๊ต
เออครับ <laughs>
แล้ววันเนี้ยไม่รู้ว่าหนีตามใครขึ้นรถ
ตามขึ้นรถไปแล้ว
ป้าไปดูกระเป๋าเสื้อผ้าไม่มีวิ่งไปเห็นกระเป๋าเสื้อผ้าวิ่งขึ้นรถตู้อ่ะ
ทำยังไงเนี่ยป้า
โอ้โห ตายแล้ว ทำยังไงเนี่ยแล้วเกิดพ่อมึงโทรมาถามว่าแม่อยู่ไหนมึงจะตอบพ่อมึงยังไง
ตอบพ่อ
เนอะ ว่าแม่หายเนี่ยทำยังไง
แม่นี่เที่ยวไปกับผัว
เหรอหนีเที่ยว ตายแล้วแล้วไปกี่วันจะรู้ไหมเนี่ยมีกระเป๋าเดินทางด้วยป้าเห็นเมื่อเช้าเนี่ยกระโดดขึ้นรถไปอ่ะโหป้านึกว่าเองจะดูแลแม่ป้าบอกดูแลแม่หน่อยนะเดี๋ยวป้ามาเองก็ไม่ยอมดูแลเลยแล้วเนี่ยทำยังไงเนี่ย
<laughs> ครับป้า
ทำยังไง
เออ
ให้แม่หนีไปเนี่ย
แล้ว
เตรียมเสื้อผ้าไปด้วยแต่ป้าจะรู้ไม่ไปกี่วัน จะรู้ไหมเนี่ย เออแล้วพังยังไงเนี่ย เห็นโดดขึ้นรถตู้ไปอ่ะ
เอา แล้วจะทำยังไงล่ะครับเนี่ย
ไม่รู้คุณหมอฟ้ารู้หรือเปล่าเนี่ยทำยังไงเอ็งจะตอบคุณหมอยังไง
ครับ แล้ว แล้วหมอปลาจะรู้ไหมครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
อ่า แล้วหายไปแล้วแล้วจะมีใครช่วยตามป้าแม่ได้ไหมครับเนี่ย
เราต้อง ประกาศแล้วต้องประกาศแล้วว่าใครเห็นคุณรัตนาห่อเลเนี่ย
เออ
ให้เอามาส่งที่บ้านหมอปลาด้วยใช่ป่ะ
อ่าใช่ครับใช่ครับป้าใช่ป่ะ
เออเพราะไม่รู้ไปไหน
ครับป้า ครับป้า
กระเป๋าเสื้อผ้าก็หายไปหนึ่งใบ
ครับป้า
นะไปเปิดตู้ดูเสื้อผ้าก็หายตั้งหลายชุดเลย
ครับ ป้าแล้วใคร
น่าจะไปหลายวันนั่นแหละ
เห็นพ่อผมบ้างครับเนี่ย
พ่อเจ้าฉันก็ไม่เห็นอีกเนี่ย
อ๋อ
งงมากเลยอ่ะโหยป้าฝากเจ้าไว้ทำไมเจ้าไม่ยอมดูแลแม่ให้ดีฮะอาจารย์โอ๊ต
อ่า ก็
ฮะ สารภาพมาซะ
ก็ไปเพอแป๊บเดียวป้าไปซักผ้าไปซักผ้า
ไปซักผ้า เออ
ก็
ไปทำอะไรต่อ จะกินยายัง
ไปกินยังครับมา
ยัง
เอาเสื้อมาเสื้อ
เอาเสื้อแล้วเสื้ออะไรมันเป็นอย่างเงี้ย นี่มันแน่ใจว่าเสื้อเหรอเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ดูสภาพเสื้อของ
เสื้อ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 พี่เอกครับเสื้อพี่เอกครับ
อาจารย์โอ๊ตดู โอ้โหแล้วมันจะไปโอ้โหเอาไปทำผ้าคีริ้วเหรอ
เอาไปซักครับเอาไปซักครับเอาไปซักครับ
ซักก็ทำอะไรก็ใส่ได้ไหมเนี่ยมันขาด
ก็ ซักเก็บไว้ครับผมเพราะว่า
เอาเก็บไว้ทำไมอ่ะ
มันตาฉัน
ตัวใหม่มีแย่ไปเดี๋ยวเอาป้าเอาให้ตัวเล็กๆมี
เอ่อ มันตาฉันเกิดในรัชกาลที่เก้า
เลย
นะครับผม
เออ
ครับผม
โอ้โหสภาพ
ครับป้า
<laughs> ดู FC ดู สภาพเสื้อเขาบอกเขาจะเอาไปซักดูอาจารย์โอ๊ตเขาเนี่ย
ครับป้า
อนุรักษ์ของเก่า
<laughs> เออ
อะไร อะไร ไก่ตื่นมาเดี๋ยวจับลงหม้อเลย ได้ยินไหม FC
ครับผม
เวลานะ ให้คุยไม่ยอมคุย เวลาอยู่นอกกล้องอ่ะ คุย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะพี่ยุเสียงพี่ยุเสียงพี่ยุ
แล้ว แล้ว
เดี๋ยวนะให้พี่ยุนะโอ๊ต
ครับ
เดี๋ยวพี่ยุเผลอเมื่อไหร่นั้นเราเอาไก่ไปต้มกินนะ
ไก่กระตีเนี่ย
ป้าไม่เคยกินมาเฮ้ยไก่ชน เวลามาต้มยำรสชาติจะเป็นยังไง
ป้าไอ้กี้ไก่เลย
เอออย่าพูดเสียงดังไปดิอย่าพูดเสียงดังไป
เออ เออ
ลองให้พี่ยุเขาไม่อยู่ก่อนพี่ยุต้องไปทำงาน
เออ
หน้าบ้าน
ครับป้า
เดี๋ยวเราจะไปกวนเขาหน้าบ้านเขาอยากกวนเราที่นี่เดี๋ยวรอพี่ยุทำงานหน้าบ้านเดี๋ยวไปญาติจะไป เจาะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปตอนเรา ไลฟ์เนี่ยชอบแซวเราดีนะเดี๋ยวเราจะไปดูเขาทำงานหน่อยนะไปจี้งานเขาดูหน่อยนะเพราะวันเนี้ยพี่ยุอ่ะงานหนัก
พี่ยุตัวไหนตัวเก่งครับพี่ยุ
นะ คุณหมอไม่อยู่ คุณหมอไม่อยู่สั่งงานไม่เยอะเลยอันนี้นะสั่งงานไม่เยอะเลยเดี๋ยวงานเนี้ยเดี๋ยวก่อน
ตัวเก่ง เออ เออ
เดี๋ยวเราต้องไปจัดการแต่เราก็เตรียมน้ำไว้ให้ ทางพี่ยุแล้วเตรียมน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ชอบกินไหม
อ่า ชอบกินครับชอบกินครับ
ปลาท่องโก ชอบกิน
ชอบกินน้ำเต้าหู้ชอบกินน้ำเต้าหู้แล้วปลาตะโกะไม่ค่อยชอบกิน
เขาให้ปลาท่องโกมึงก็อยากน้ำเต้าหู้
เอาครับ
เอาไปเอา
น้ำเต้าหู้มันติดฟันครับป้า
แล้วมันกินอะไรบ้างไม่ติดฟันข้าวก็ติดฟันมันคือกัน
น้ำเต้าหู้ครับร่างกายแข็งแรง
เดี๋ยวนั่งรอแป๊บ
เดี๋ยวมา
ถูก อ่ะน้ำเต้าหู้
ครับผม
น้ำเต้าหู้บำรุงบำรุงบำรุงน้ำเต้าหู้บำรุง บำรุงหน่อยอ่ะ น้ำเต้าหู้นี่ปางโกนี่ปางโก
เอามา เอามา
ปางโกเขา <laughs> ปางโก <laughs> เอาแล้วงานเนี่ยเดี๋ยวคุณหมอฟ้ามาไม่เจอป้ารัตนารับผิดชอบนะ ว่าสั่งให้ดูแลแม่
เอาทำไงล่ะครับ
เพราะป้าบอกว่าป้าไม่อยู่
ขอฝากน้องๆ FC ด้วยนะครับช่วยตามหาป้าให้โอ๊ตหน่อยครับผม
ตามหาแม่มึงอ่ะแม่
ตามหาแม่ครับตามหาแม่ป้าอยู่นี่ครับแม่โอ๊ตหาย
หายกระเป๋าเสื้อผ้าก็หายไปหนึ่งใบ
กระเป๋าเสื้อผ้าก็หาย
เสื้อผ้าในตู้อีก
เงินก็หายเอาแล้ว
กระ
ป้าทำไงอ่ะ
เป๋าตังค์ก็หาย
แล้ววันนี้เรากินข้าวอะไรครับป้า
จะรู้ไหมล่ะเนี่ย จะรู้ไหมเนี่ย แล้วทำยังไงล่ะวันนี้กลางวันจะกินอะไร
แย่เลยหิวข้าวแล้วอ่ะหิวข้าวแล้วอ่ะ
ฮะ แม่เอาตังกระเป๋าตังไปหรือเปล่า
แม่เอาตังค์ไปเอาเป๋าตังค์ไปด้วยครับ
ฝาก เอาฝากไว้กับแม่หรือเปล่า ไม่
ฝากไว้กับแม่ด้วยครับฝากไว้แม่ด้วยครับ
ฝากไว้ไม่เหลือแล้วถ้าแม่เองเก็บก็ไม่เหลือแล้ว
<laughs>
บอกก็อย่าฝากที่แม่เอายากมันก็รู้ว่าแม่เอาเงินยากฝากไว้ทำไมล่ะ
แล้วผมจะมีตังค์กินข้าวไหมป้า
เอาแล้วงานนี้ตัวใครตัวเผือกแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ้าใครไม่มีเงินกินข้าวมาหาพี่นอมได้ที่นี่พี่นอมมันมีเงินให้แต่ถ้าเป็นสาวๆนะพี่นอมเขาเน้นสาวๆนิดนึงผู้ชายอ่ะเขาไม่ค่อยเลเขาไม่ค่อยเลหรอก
เอามีสาวลูกสาวบ้านไหนครับลูกสาวบ้านไหน
ถ้าสาวๆเมื่อไหร่แล้ว เรื่องอะไรแล้วแต่ความคิดเห็นอะไรก็แล้วแต่พี่นอมจะให้ความคิดเห็นได้มากสุดถ้าเป็นผู้หญิงสาวๆนะคะอวบๆอะไรก็ได้นะแต่ผู้ชายนี่เขาจะไม่ค่อยแลเขาจะเมินถ้าเป็นสาวๆเนี่ยเขาจะไม่ แบบ ไหนๆก็เผาขนเลย
ลูกสาวบ้านไหนมีลูกสาวบ้านไหนบอกนะครับผมครับ
บอกได้แล้วโอ๊ตมีแฟนยัง
ยังครับยังครับยังไม่มีครับยังไม่มี
จริงอ่ะ
ยังครับผม
อย่าโกหก FC เขานะเขาหาสาวให้ยุ่งนะ
ก็ ก็
หายดีจะกลับบ้าน ก่อนจะกลับบ้านก็พาสาวไปคนนึง ให้อาจารย์หมอหาสาวให้
เรื่องกลับบ้านนะป้า
ทำไม
เอาไว้คุยปีหน้า
มันไปปีที่คุยไม่ได้
วันนี้คุยไม่ได้เพราะรัฐบาลเพิ่งเปลี่ยน
ทำไม แล้วเราบวชยังบวชเรียนยัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
บวชแล้ว
หมดแล้วป้าหมดแล้ว
บวชแล้ว ก็เหลือแต่เมียดิยังไม่มีเมียดิ
เมียไม่มีครับอยากเมีย
จะไม่จะบวชก่อนหรือว่าจะเบียดก่อน แน่ใจว่า
เบียดก่อนป้าเบียดก่อน
อ้าวแล้วที่บอกบวชแล้วเอาไงแน่
บวชแล้ว
บวชหรือยังบวชเรียนหรือยัง
บวชชีบวชชีบวชชี
เอาจะบวชชี มีผู้ชายบวชชีมีที่ไหนก็มีคำบวชพระ
เอามีสาววันไหนมีสาววันไหนบอกโอ๊ตนะครับบอกอาจารย์โอ๊ตนะครับ
ถ้าใครมีสาวที่ไหนมาติดต่อกับพี่นอมได้พี่นอมเขาเรื่อง สาวๆนี่เขาดูแลดีนะถ้าใครจะเป็นผู้ป่วยที่มาดูแลที่นี่เนี่ยมารักษาที่นี่พี่นอมเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากเลยค่ะปรึกษาที่ดีมากนะให้คำชี้แนะดีทุกอย่างพาไปอาหารการกินเรื่องยาดูแลดีหมดนะกับผู้ชายหาเองเหอะนะถ้าผู้ชายนะ
ครับป้า
เผาแล้วสักหน่อยเผาสักหน่อยก็ยังดี เผาสักหน่อยก็ยังดีเนี่ยเขานั่งยิ้มอยู่นะพี่นอมเนี่ยนั่งยิ้มเนี่ยนะ วันๆนั่งก็สาวอีกชีวิตพี่นอมเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้
ชีวิตพี่นอมนี่เป็นคนที่ห่างผู้หญิงไม่ได้นะถ้าห่างผู้หญิงจะไม่มีเรื่องมีแรงในการทำงานจะอยู่ใกล้ผู้หญิง ดูแลแม่ทันตลอดเลยไม่รู้อะไรกับแม่ทันเนี่ยนะ แล้ววันๆไม่อะไรเราดูแลแต่หม้อ นะหม้อยา
เอา หม้อบ้านไข่ดำนะครับระวังนะครับ
เออ
จะมี
ยังไง
คนอุ้มไก่ไปแล้วอุ้มไก่
เออจะรู้เรื่องไหมเนี่ยคุยจะรู้เรื่องเหรอ FC จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวให้ร้าน FC คนนี้วันนี้
เอาละ
ว่าเรามาอยู่บ้านคุณหมอเป็นยังไงบ้างอาการดีขึ้นบ้างไหมอะไรดีขึ้นไหม
ครับผมก็ดีขึ้นครับมาอยู่กับอาจารย์หมอก็แข็งแรงขึ้นแล้วก็
เออ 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 แล้วช่วยงานอะไรบ้างไหม
แข็งแรงขึ้นก็ช่วยงาน
บอก FC สิ
ตลอดเวลาช่วยงาน
ช่วยงานเนาะเขามีอะไรทำออสก็ช่วย
ทาง ช่วยงานทางดรพีช่วยงานดรพีแล้วก็เขาฝากบอกด้วยครับฝากบอกทางทุกคนทางออฟซีด้วยครับผมว่า
เออ อืม เออ
ทางผลิตภัณฑ์ดรพีตอนนี้
ดรพี ใครจะเป็น dealer
จะ พัฒนาขึ้นหลายๆอย่าง
บอกเขาว่าสมัครได้สมัคร
สมัครเข้าทำงานที่
สมัคร ถ้าสมัครเราลดให้ 50% นะจ๊ะสมัคร
ยัง
เอาไง
ตอนนี้ลดเหลือเพียงแค่15% 15%
50
ไม่ได้ป้าตอนนี้50ไม่ได้เพราะ
50เขาตั้งไว้ 50
ว่า 50หรอป้า
เออ50หมอบอกไว้แล้วว่า50นะเดือนต่อเดือนนะใครสมัครแล้วจะเป็นตัวหนังสือสีเขียวนะคะ
เอาฝากตรง เดี๋ยว เริ่มตรงนี้ก่อนป้า
เออ
เอา
เริ่มตรงไหน
ตรงอุตสาหกรรมนะป้า
เอออุตสาหกรรม
อุตสาหกรรมที่ชะอำนะครับผมตอนนี้ถ้าใครว่างงานอยากจะทำงาน
อืมอืมอืม อืม อืม
ทางอุตสาหกรรมของ ทางป้าบางย่า
เออ
แล้วก็ทางบ้านหมอปลานะครับผมบ้านหมอปลา
อืมอืมอืม
ยินดีรับสมัครทุกคนเข้าทำงานครับผมเพราะว่าต้องการพนักงานที่มีฝีมือ
เนอะ เนอะ
แล้วก็กำลังใจแล้วก็
มึงไปเปิดบริษัทที่ไหนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เปิดอุตสาหกรรมไว้ที่ชะอำครับผมที่ชะอำ
อ๋อเหรออ๋อที่อามเปิดเอาไว้เหรอ
ของ ก็สร้างอุตสาหกรรมไว้ครับผมแล้วก็
อ๋อสร้างเอาไว้เหรอ
สร้างอุตสาหกรรมไว้ที่
ทำอะไรผลิตอะไรเกี่ยวกับอะไร
ผลิตเกี่ยวกับยานยนต์แล้วก็อุตสาหกรรมการทอ
ยางยนต์อ๋อ อ๋ออาจารย์โอ๊คเขาทำบริษัทเอาไว้หนึ่งนะอ๋อติดต่อได้ใช่ไหมอ๋อติดต่อได้โอเคโอเค
ครับผม ติดต่อได้ครับผมติดต่อได้ครับผม ติดต่อทางอุตสาหกรรมของตัวผมเองทาง
เออ เออ เออเออ
ลูกหลานทาง จากเครือสหพัฒน์ดร.เทียมโชควัฒนาแล้วก็จนมาถึง
อืม อืม
อุตสาหกรรมทางชะอำอุตสาหกรรมการบิน อุตสาหกรรมการยนต์
อืมอืมอืม
แล้วก็อุตสาหกรรมตอนนี้ขยับไปอยู่ทาง จีนไถโก้
เออเออ
ตอนนี้ต้องการ พนักงานครับผมต้องการพนักงาน
อืม เออต้องการพนักงานอืมอืม
แล้วก็ ผู้มี คุณวุฒิระดับป
เออ
.6 ถึงป .6 ป .6
อืม เขาเปิดบริษัทใหม่นะ FC นะเปิดบริษัทใหม่นะอาจารย์โน้ตก็เปิดบริษัทใหม่โอเคเออเออ
ครับผมเปิดบริษัทใหม่ เกี่ยวกับยานยนต์ครับผมแล้วก็การทอ
อืมอืมอืม
เครื่องทอ
อืม
ต่างๆตอนนี้
แล้วตอนนี้มาอยู่ที่นี่เนี่ยแล้วใครดูแลอ่ะบริษัทอ่ะ
มาอยู่ที่นี่ทางบ้านดูแลอยู่ครับผมทางบ้านดูแล
โอ้เขาบ้านดูแลอยู่อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวโอ๊ตหายดีแล้วโอ๊ตจะกลับไปดูแลเองใช่ไหม
แล้วก็ ถ้าหายดีแล้วก็คงจะกลับครับผมก็คงจะกลับอยู่ที่ดุลพินิจของแม่เขาดูแม่เขาที่มารดาครับผม
ยังไง เออเออเออ เออ ครับ อืมอืม
อยู่ที่บิดามารดาเพราะว่า
อืมเอามีอะไรจะฝาก FC ไหมเดี๋ยวได้เวลาลงไลฟ์แล้ว
เขาฝากเลยครับเพราะว่าตอนนี้ทางดรพีต
เออฝาก เอ้อ
องการพนักงานแล้วก็มีส่วนลดและรายได้พิเศษประมาณ
เออ อืม อืมอืมอืม
15% ถึง 25% ไอ้เรื่อง
50 50
ถ้า50 50ไว้ก่อนครับผมเพราะว่า50ไว้ก่อนครับผมเพราะว่าตอนนี้
50 ก่อน จะ FC จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ตอนนี้ 50% เอาไว้ก่อนครับผมเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของดรพีตอนนี้
เออ เออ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 โอเคไว้ก่อน เออ เออเออ
ยังไม่เข้ารูปยังไม่เข้าร่องเข้ารอยครับผมเพราะว่าเป็นรับหน้าที่ของอาจารย์
สรุปแล้ว
ทางอาจารย์โอ๊ตอาจารย์ปา
คุณจะเป็น ดรพีทางดรพีเองหรือบริษัทเองเนี่ยเอาไงเอาทีละอย่างเดี๋ยว
เพ ราะว่าอยากฝากบอกครับผม
FC จะงงแล้วอันนี้
อยากฝากบอกครับผมว่าตอนนี้
ฟังแล้วงงแล้ว
โอ๊ตเป็นหุ้นส่วนในดรพีแล้วเพราะว่า
อ๋อมีหุ้นส่วนคุณเป็นหุ้นส่วนของดรพีโอ้โห
เป็นหุ้นส่วนของดรพีแล้วครับผมถ้า
เยี่ยมมากเลยคุณ
ก็ตอนนี้ได้รับตำแหน่งของผู้บริหารของทางดรพีอยู่ครับผม
เหรอเป็นผู้บริหารโอ้โหแล้วขอจับมือด้วย
ผู้บริหารของ ครับผมครับผมครับครับผม
โอ้ยินดีกับคุณด้วยนะคุณโอ๊ตที่คุณได้เป็นผู้บริหารของดรพีโอ้ขอบคุณมากเลยเนี่ยเราไม่รู้ว่าเนี่ยว่าคุณมีตำแหน่งด้านนี้
ครับ ครับผมครับผม ครับผม มีครับผม
ทำไมคุณไม่บอกเราตั้งแต่แรกล่ะ
ก็
ฮะ
ทางอาจารย์ปาเขายังไม่ระบุยังไม่ได้เซ็นเอกสารมา
โอ้อาจารย์ไปยังไม่เซ็นเอกสารให้
ครับผม
คุณโอ๊ต
ครับผมครับผมเพราะว่า
โอ้ FC เข้าใจนะให้ FC เข้าใจนะ
เขาเชื่อใจอาจารย์ด้วยครับอาจารย์ด้วยครับผมแล้วก็ทางอุตสาหกรรม
อ๋อเข้าใจแล้วนะโอเคโอเค เออ อะไรเดี๋ยวไปลงไลฟ์แล้วได้เวลาแล้ว
ฝากบอกกันด้วยครับผมผู้ที่เป็นกรรมสิทธิ์นะครับผู้ที่ตอนนี้คือป้าบางย่านะครับอุตสาหกรรมของชะอำนะครับผม
เออ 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 เออเออ
เกี่ยวกับการทอและทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับประเทศไทยทั้งหมดนะครับผม
เออเออ โอเคเอาบ๊ายบาย FC ก่อนไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายตอนนี้คอแห้งอยู่ครับผม
เออขอแห้งขอแห้ง
ยาอยู่ครับ